มาครับวันนี้ เรามีไส้กรอกเนื้อกับ ไส้กรอกหมูนะครับผม วันนี้จะมาทำ นึ่งนะครับ เป็นนึ่งทรงเครื่องนะครับ วิธีการทำเดี๋ยว ทำให้ดูนะครับรอดูกัน อันนี้ปลาส้มก็จะนึ่งนึ่งธรรมดานี่แหละ เดี๋ยวนี้ทีเด็ด เราชมกัน นะขั้นตอนแรกแล้วก็ เอาไส้กรอกเอาอะไรไปล้างเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาหั่น หั่นไม่ต้องละเอียดมากนะครับทำให้เป็นให้มันแตกๆออกเฉยๆนะเดี๋ยวเราก็จะเอาไปคลุกๆกับ พวกเครื่องสมุนไพรของเรา นี่จะเป็นหมูนะ หมูก็จะออกเปรี้ยวๆหน่อยไส้กรอกมันไม่ค่อยเปรี้ยวเท่าไหร่ เมนูนี้ เมนูเปลืองข้าวนะครับ กับแก้มด้วย <laughs> มา ก็ประมาณนี้หั่นก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวเราไปขยำอีกทีนึง ให้มันแตก นี่ก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องนะครับที่เราหั่นไว้นะครับ ก็จะมี ตะไคร้ หอมแดง พริกสดนะครับผม โรยไป อันนี้ก็จะเป็น ต้นหอมผักชีนะเพิ่มความหอมนะครับ ใส่ไป แล้วก็ ใส่ไข่ไก่ไปด้วยนะครับสักสองใบนะครับ พริกไทย เพิ่มความหอม ก็ โหระพากับ ใบมะกรูดนะครับหั่นหั่นมันหน่อย ก็ซอสหอยนะครับอันนี้เพิ่มความนัวนะ น้ำปลาเราไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับเพราะว่า ไอ้ไส้กรอกมันก็มีรสชาติของมันอยู่แล้วน้ำตาลนิดหน่อย ชูรส เดี๋ยวเราก็จะคลุกๆเข้ากันนะครับ ปลาร้าหน่อยอ่ะเพิ่มความนัว <laughs> น้ำเปล่านิดหน่อยนะครับ ขอให้มีน้ำหน่อย เสร็จปุ๊บคนขออนุญาตใช้มือนะครับล้างเรียบร้อยแล้วครับ คนให้เข้ากันแล้วก็เราก็บี้ บี้ส่วนไอ้ไส้กรอกนี้ไปหน่อย สูตรนี้โอ้โหสูตรเด็ดนะครับ ไม่มีใครทำนะผมทำคนเดียว <laughs> เคยทำกินตอนสมัยเรียนนะ แล้วมันเจอมันอร่อยดีเพื่อนบอกอร่อย ก็เลยลองทำมากินตอนถ้าว่างๆก็จะทำกิน จริงๆบางทีก็ใส่เป็น อ่า หมูก็ได้นะครับ เป็นหมูเป็นไก่เป็นอะไรก็ได้ปรุงก็คล้ายๆกัน นะ นี่เป็นไง เนี่ย โอเคเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราไปนึ่งกันไป ตั้งหม้อวาง แค่นี้นะครับ เราใช้เวลานึ่งประมาณสักครึ่งชั่วโมงแล้วกัน แล้วก็ปิดฝา รอชม มาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เรียบร้อย เหมือนไข่ตุ๋นเลย <laughs> ไปเดี๋ยวไปชิมกันนะครับ ว้าว ไส้กรอก นึ่ง ทรงเครื่องเออไงชื่อสวยงามเดี๋ยว ก่อนจะมาชิมกันเรามาจวดกัน บรรยากาศหลังบ้านนะครับ มันตึบ มา ชวน ชื่นใจจริงๆจอด การกินเพียวเนี่ยมันก็อร่อยไปอีกแบบนึงนะครับมันได้รสชาติของเหล้าแบบเต็มๆนะ มานี่ นี่เป็นไส้กรอก เนื้อกับหมูปนกันนะครับ แล้วก็ใส่ไข่ไปด้วย ใส่หั่นตะไคร้ไข่พริก ลองดู ครับ อืม อร่อย ดี รสชาติใช้ได้ กินกับข้าวนะมึงเอ้ย อืม อืม ร้อน รสชาติเปรี้ยวกำลังดี อร่อยจริง อืม สุดยอด อืมเนื้อไส้กรอก ลองไปทำดูนะ ไส้กรอกนี่มันไม่ใช่ว่าทอดหรือย่างอย่างเดียวนะมันนึ่งก็ได้ อืม นึ่งใส่พวกสมุนไพรครับ คล้าย ใบมะใบมะกรูดอะไรเงี้ย หอม อร่อย อืม อืม อร่อย อืม ข้าวสวยร้อนๆ แซ่บยูฟ่า ย่านเทวดาลงมากิน <laughs> มาแก้ว ชน ไป เจอกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดี